หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ จาดจงคงอีครบเซตโอ้โหดูง่าย นะครับโอ้โห ลูกตาชัดกระแสสวยรอยต่อยันดี โอ้โหสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ เหรียญ จาดจงคงอีนะครับ สุดยอดเกจิตำนานทหารผีนะครับก็ ใช้เวลาในการรวบรวมนะครับพอสมควรนะครับได้มา สี่เหรียญนะครับก็มีหลวงพ่อจาด บางกระเบาปราจีนบุรี นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ที่ <coughs> เป็นพระเกจิที่มีชื่อของเมืองปราจีนนะครับ ชุดพระจาดจงคงอีผมผมต้องบอกไว้ก่อนว่าหลวงพ่อท่านเสก พระนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหาไปช่วงสงครามอินโดจีนครับ ลูกหลานไทยนะที่ถูกไปเกณฑ์ไปรบเนี่ยนะครับที่แขวนพระของสี่ท่านเนี่ยนะครับล้วนแต่กลับมารอดนะครับปลอดภัยทุกท่านนะครับจนเรียกว่าเป็นตำนานทหารผีนะครับก็ท่านเป็นหลวงพ่อจาดนะครับเป็นเกจิดังแถว จังหวัดปราจีนบุรีนะครับนอกจากเหรียญเนี่ยท่านก็ยังทำวัตถุมงคลนะครับแล้วก็รักษาโรคนะครับก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านนะครับโดยลักษณะของเหรียญเนี่ยนะครับก็จะเป็นกระไหลทองตายนะครับผิวดูง่ายนะครับสภาพสมบูรณ์แทบจะไม่ได้ใช้นะครับรอยแกะเส้นกลีบบัวนะครับพระแท้นะครับดูสบายตาดูง่ายนะครับนี่นะครับ นี่นะ ก็ชายจีวรลายแกะแม่พิมพ์นะครับ อ่ารอยต่อเส้นยันนะครับก็จะเป็นประเภทเหรียญในยุคยังเป็นเหรียญปั๊มโบราณอยู่นะครับสองสี่กว่าสองสี่แปดสามนะครับช่วงช่วงนั้นนะครับเนี่ยรอยแกะ นะครับอ่าหลวงพ่อจาดนะครับ ต่อไปจะเป็นหลวงพ่อจงนะครับอืม หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกนะครับองค์นี้หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะก็จะเป็นเกจิที่เป็น เรียกว่าเทพเจ้าแห่งความเมตตานะครับอยุธยานะครับท่านอ่าเป็น ศิษย์ร่วมอ่า ศิษย์ร่วมเขาเรียกว่าร่วมอารามกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ อ่าเรียนกับสุหลวงพ่อสุนเหมือนกันนะครับ เวลาหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านจะอัญเชิญ อ่า มาทำพระย้อนยุคเกี่ยวกับพระหลวงพ่อปานเนี่ยท่านก็จะอัญเชิญหลวงพ่อจงนะเพราะว่าหลวงพ่อจงท่านก็มีอายุ ที่ยืนยาวนะครับแล้วก็อยู่มาถึงยุคของหลวงพ่อฤาษีองค์นี้ก็ลายแกะเหรียญนะครับลายดอกนะครับดูง่าย นะครับหลวงพ่อจงวัดต่างนอกนี้แทบไม่ต้องเล่าอิทธิคุณเลยครับรู้กันดีทั่วนะครับด้านหลังนะครับนี่รอยต่อเส้นยันนะครับเหรียญนี้ก็มีความสมบูรณ์อยู่นะครับสึกเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยจริงๆนะครับ อ่านะครับ แทบจะไม่สึกเลยนะครับอ่าแล้วก็รอยต่อเส้นจันทร์นี่ชัดเจน นะครับดูง่าย นะผมบอกเลยว่าหลายร้านดังหลายห้างดังนะครับ มีไม่ครบครับวันนี้ณเวลานี้นะมีครบที่ผม นะครับอ่าหลวงพ่อจงวัดต่างนอกนะครับดู เส้นต่อปุ่มนะครับโอ้โหอย่างสวยนะครับอ่ะเหรียญต่อไปนะครับ จะก็จะเป็นหลวงพ่อคง นะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับสมุทรสงคราม นะครับก็แถวแม่กลองอัมพวานะก็จะรู้จักท่านดี นะครับก็จะเป็น อ่าเหรียญนี้ก็จะสร้างมาเหรียญ เหรียญทุกเหรียญนะครับยุคก่อนนี้ก็สร้างมาเพื่อบำรุงทนุบำรุงวัดนะหลวงพ่อสมัยก่อนไม่ได้สร้างกันง่ายๆนะครับกว่าจะแกะบล็อกกว่าจะหาวัสดุทองแดงทำนะครับกว่าจะมีเจ้าภาพทำนะก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองครับหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกับกระพร้อมนะครับองค์นี้สร้าง ครบรอบนะครับเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับนี่พศสองสี่ แปดสี่นะครับผมนี่ นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีรอยต่อเส้นยันนะครับ สวยนะครับดูง่ายนะครับเนี่ยครับ ดูง่ายเชียวนะครับรอยแกะมือโบราณนะครับกระไหลทองตายนะครับ นี่ครับก็เป็นเหรียญที่ออกมาช่วงสงครามอินโดจีน นะครับแล้วก็พระที่หลวงพ่อคงท่านร่วมเสกหรือสร้างเนี่ยนะครับก็เป็นอีกชุดหนึ่งในทหารผีที่ใครเอาวัตถุมงคลของท่านไปรบเนี่ยก็เล่าลือกันว่ารอดกลับมานะครับนี่ครับเส้นต่อยันสวยนะครับโอ้โหหน้าจมูกนะครับกระแสโลหะครบถ้วนนะครับอ่ะ อีกองค์หนึ่งนะครับก็เป็นหลวงพ่อที่ผมชอบมากนะครับ เพราะผมชอบปลัดขิกข้างมากนะครับนี่นะครับท่านดังเรื่องปลัดขิกแล้วก็เม็ดพริกนะครับอ่าหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับปลัดขิกดังของท่านก็จะใช้พวก อ่ากะลาปังหานะครับกะลาปังหาดำนะกะลาปังหาแดงนี่หายากนะครับนี่ดูง่ายนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเนี่ยเหรียญปั๊มโบราณนะผิวนี่ก็ กินขาดนะครับนี่กีบดอกดอกดอกไม้ด้านล่างนะครับรอยแกะเส้น นะเหรียญเสน่ห์เหรียญโบราณอย่างเงี้ยนะครับโอ้โห เนี่ยตัวหนังสือฟอนต์นะครับใช้การเหลามีดกลึงนะครับแล้วก็แกะลงบนบล็อกนะครับแกะมือนะครับดูขอบนะครับ สวยมากนะครับชุดนี้ นะครับแท้ดูง่ายสี่องค์นี้นะครับจาจงคงอีนะครับในงานเทหล่อพระพุทธรูปนะครับนี่ สองสี่เจ็ดสามนะครับเหรียญก็จะอยู่ราวๆสองสี่เจ็ดสาม สองสี่เจ็ดสี่นะครับราวๆยุคนั้นนะครับ อ่า ครบทั้งสี่องค์นะครับ ก็บอกเลยว่า ถ้าคุณพี่ไปเดินเจอ ในช่องดังนะครับหรือบนห้างดังนะครับสี่เหรียญนี้นะครับ เขาอาจจะจับเลี่ยมกรอบทองหน่อยนะครับผมบอกเลยว่า ทั้งชุดเนี่ยหลายแสนครับ แต่ของผมเนี่ยเหรียญเปลือยๆนะครับจากชาวบ้านนักสะสมแล้วผมก็รวบรวมได้ครบสี่เหรียญล้วนแต่เป็นกระไหลทองตายทุกเหรียญนะครับหนึ่งหมื่นบาทรับประกันแท้นะครับรัตนะพระเครื่องไทยนะครับสวัสดีครับติดตามชม ไลฟ์สดนะครับรัตนะพระเครื่องไทยนะครับก็จะเป็นโต๊ะแดงออนไลน์นะครับที่พี่ไม่ต้องไปเสี่ยงหานะครับ ระวังนะครับเดินสนามพระ เหมือนกับเดินในทุ่งกระเบิดนะครับวันจันทร์นะครับวันพุธนะครับวันเสาร์นะครับติดตามชมไลฟ์นะครับวันจันทร์พุธเนี่ยก็ประมาณสามทุ่มหรือไม่หัวค่ำนะครับวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็น ช่วงบ่ายนะครับถ้าให้ดีก็จะมีวันศุกร์ด้วยนะครับเน้น พระโบราณพระในตำนานพระหล่อนะครับช่วงยุคก่อน สองพันห้าร้อย รวมถึงพระกุนะครับ
ฝากกดถูกใจและติดตามเพจรัตนะพระเครื่องไทยไว้เพื่อไม่ให้พลาดรับชมอัปเดตใหม่ๆจากเพจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ